สวัสดีครับ สุชาติสวนพูนเพชรเพชรเป็นล้าน สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมทุเรียนสวนพูนเพชรทุเรียนออนไลน์นะครับ สำหรับวันนี้จะมานำเสนอเรื่องของ การบำรุงนะครับ ลูกเท่า อันนี้เท่าอะไรเนาะนี่ <laughs> กระป๋องนมกระป๋องโค้กขวดโค้กแล้วนะ นะครับ แล้วช่วงนี้ ก็จะมาเริ่ม นะครับ เริ่มตัดแต่ง ให้ พอดีกิ่งนะครับ พอดีกิ่ง อย่างอย่างยกตัวอย่างนะครับ อันนี้ มันแป้วไปข้างหนึ่งผมก็เลยเอาไว้สองอันนะครับ เริ่มใหญ่แล้วนะครับ เป็นรุ่นแรกนะครับ อ่ะ ก็เลี้ยงดูกันไปเนาะ <laughs> ก็ตอนนี้ก็ ผมเอาปุ๋ย น้ำเจ็ดเสมอมาใช้ด้วยนะครับ ก็บวกอะมิโนนะครับ แล้วก็บวก เฮกซาโคนาโซลนะครับ พ่นทุกเจ็ดวันนะครับเจ็ดวันพ่นนะครับ แล้วก็ยาหนอนด้วยนะครับ ตอนนี้ ทางดินก็ผมใช้แปดยี่สี่เป็นออริเดนนะครับทางดินนะครับ เมื่อกี้ต้นนั้นมัน มันมันงองอผมก็เลยหาเชือก ที่จริงผมจะเริ่มโยงแล้วนะครับเห็นไหม อันนี้ สามลูกนะครับแต่ก็เอา กิ่งมันห้อยอย่างนี้นะครับผมก็เลยหาเชือก ผมจะใช้เชือกแดงนะครับรุ่นนี้ ผมจะใช้เชือกแดงอันนี้ไม่มีก็คือเอามามัดไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวกลัวมันหัก นะครับ เอามาดูต้นอาจารย์นะครับไล่แต่งไล่โยงแล้วนะครับ ท่านผู้ชมที่เข้ามาดูคลิปก่อนหน้านั้นผมว่าการบำรุงเท่าไข่ห่านอัน บางทีผมจะ ผมน่าจะพิมพ์หัวข้อบันผิดนะครับก็ประทานอภัยไว้ด้วยนะครับ นี่นะครับมาดูต้นอาจารย์ต้นแถวที่แถว A ต้นที่ห้าต้นที่หกนะครับ ก็ ลูกที่มีอยู่ ตอนนี้ก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ลูกนะครับเริ่มเห็นไหมครับเริ่มบิด เริ่มบิดเบี้ยวแล้วเห็นไหมครับนี่ตอนแรกมันสวยอยู่นะครับทีนี้มันก็จะเริ่มบิดเบี้ยวไป นะครับเริ่มบิดเบี้ยวไป เสียทรงเสียผู้เสียคน <laughs> ก็ อาหารต้องเติมนะครับ ต้องเติมอาหารในน้ำเอ่ยในดิน <laughs> ในดินนะครับเป็นปุ๋ยน้ำนะครับ เมื่อวานฝนตกนะครับเมื่อคืนก็ฝนตกเหมือนกันนะครับฝนตกหนักอยู่เหมือนกันนะครับวันนี้ก็เป็นฟ้าครึ้มๆเหมือนกันนะครับ เป็นใบมาดูใบอ่อนนะครับเริ่มขยับแล้วเห็นไหม เริ่มขยับนะครับนี่ฮะ เริ่มขยับแล้วเพราะว่าได้น้ำเยอะมากนะครับได้น้ำฝนด้วยก็ชุ่มฉ่ำเลยทีละครับ ทีนี้ผมก็ต้องมาพ่นแปดยี่สิบสี่ในทรงพุ่มนะครับเพื่อชะลอ ชะลอไม่ให้มัน ให้มันกระตุ้นไปมากกว่านี้นะครับให้มันเป็นใบเล็กๆไว้ นะครับ ก็เป็นเหมือนเดิมครับแคลเซียมโบรอนนะครับ นะครับแล้วก็ปุ๋ยเจ็ดเสมอนะครับ แล้วก็ปุ๋ยเป็นตระกูลปุ๋ยน้ำนะครับแล้วก็ยายาหนอน นะครับตอนนี้ก็มียาราเข้ามามาช่วยช่วยบ้างนะครับ นะฮะ ได้น้ำดีไปหน่อยนึงนะครับ ก็เลยมาอัปเดตวันนี้ว่าจะไปเหวี่ยงหญ้าฝั่งนู้นนะครับหญ้าที่อยู่ในทรงโคตรโคนตรงนี้ นะครับ ก็ฟ้าครึ้มเหมือนกันนะครับวันนี้ นะครับ ลักษณะเห็นนะครับกิ่งนี้ มีสามลูกนะครับแต่ลูกในเนี่ย เห็นไหมครับนี่ นั่นหลุดแล้วนะครับเห็นไหม กิ่งล่างหลุดแล้วนะครับ ทีนี้มันก็จะมาบำรุงไอ้ตัว ลูกขี้เหร่นี่แหละ ตัวไหนที่ไม่แข็งแรงก็จะหลุดเลยนะครับ นะฮะ ก็ได้ลุงมาช่วยตัดยงตัดหญ้านะครับ นี่ฮะ ลูกไหนที่ไม่แข็งแรงมันจะหลุดเลยนะครับ มาตัดหญ้า เนี่ยแต่ก็เริ่มที่จะ ออกยอดแล้วนะครับ อ้าว <laughs> อ่ะ ก็เดี๋ยวติดตามอีกทีหนึ่งนะครับไป เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ